สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของพี่หมอ อะตอมนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ดูดวง เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ มาดูว่าตอนนี้ความรักของคุณ กับคนที่คุณคิดถึงเป็นยังไงบ้าง พลังงานเป็นไงครับ ตัดขาด จบสิ้น ทุกอย่างจบสิ้น คือเหมือนการพังทลายในครั้งนี้ความสัมพันธ์มันจบสิ้นไปแล้ว ตัดขาดแล้วก็เหมือนไร้เยื่อใยไปแล้วเนาะ คุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าคุณอาจจะมีความรักใหม่ หรือว่าคุณอาจจะ มีความรู้สึกอยากจะทักทายกลับไปก็ได้เนาะ แต่ว่ามันจบไปแล้วอะความรักมันจบไปแล้วอะดูเหมือนคุณอาจจะมองหารักทางเลือกหรือว่าเริ่มต้นความรักใหม่ หรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่มากกว่านะครับ ด้วยพลังงานเนาะ อืม ทุกอย่างจบสิ้นไปหมดแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ไม่อาจที่จะ ไปต่อได้แล้วเนาะ ความรู้สึกของคุณคิดว่าความรักนี้ จบ จบสิ้น พังทลายทุกอย่าง แล้วก็ ชีวิตคุณก็มองหาทางเลือก มองหาความรักใหม่ๆ ตัวเขาเองคิดถึงคุณยังไงบ้างไหม หรือว่าไม่มีพลังงานของความคิดถึง หรือว่าเป็นความคิดถึงแล้วก็ค่อนข้างกักเก็บความรู้สึกตัวเองหรือเป็นยังไง เขาคิดถึงคุณแบบไหนบ้าง เขาคิดถึงเรื่องอะไรคุณ เสียใจ อืม แล้วก็มอง มันเขาก็เป็นพลังงานไพ่เสียนะครับ เหมือนกันครับ เสียใจกับ เรื่องราวต่างๆ แล้วก็มอง เต็มไปด้วยความทุกข์ นิ่ง รับผิดชอบกับตัวเอง มีความทุกข์กายทุกข์ใจ นะ แบกรับภาระอะไรต่างๆ ทุกข์ใจมากๆ มองหาโอกาส ไพ่ใบนี้คืออะไรครับ สามวอน อืม การเริ่มต้นใหม่ การมองไปข้างหน้าเนาะ มุ่งหน้าไปตามทางของตัวเองใช่ไหม อืม หมายความว่าไงอ่ะ อืม เขายังแอบติดตามคุณอยู่ครับ เหมือนกับเขายังไม่สามารถที่จะตัดคุณออกได้ในความรู้สึก บางครั้ง เขา อาจจะอยากได้รับความช่วยเหลือก็ได้ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า ก็ยังปิดกั้นความรู้สึกอยู่ ยังแอบดูคุณอยู่ครับ เครียด ติดตามอยู่ครับ ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือจิตใจของเขายังไม่สามารถตัดคุณออกไปได้ ยังเฝ้า แอบ แอบดูคุณอยู่ นะครับ ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือถามเรื่องราวกับคุณเกี่ยวกับคนรอบๆข้าง กลางคืนนอนไม่ได้ครับ เครียด นอนไม่หลับนะครับ นอนไม่ได้ อืม ถามว่าทำไมถึงนอนไม่ได้ ทำไมถึงนอนไม่ได้ ทำไมถึงนอนไม่ได้ ทำไมเขาถึงนอนไม่ได้ อืม เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มัน ความมั่นคงหรือว่า อนาคตที่เคย คิดว่าจะสร้างเดินไปกับคุณน่ะ มันจบสิ้นแล้ว มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน แล้วก็เสียใจ มันถึงขีดสุดแล้ว สิ่งที่คิดว่าแบบ คุณเคยอยู่กับเขา คุณเคยคิดว่าคุณจะสร้างสรรค์อะไรต่างๆไปด้วยกัน เนาะ อ๋อ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะครับ แต่ว่าเขามองอนาคตว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะมาเริ่มต้น เพราะเขาก็นอนไม่หลับ นะครับ แล้วเขาก็คิดว่าทุกอย่างมันจบไปแล้ว สิ่งที่จะสร้างไปด้วยกันมันจบไปแล้ว เพราะไพ่มันพลังงานมันพังไปหมดแล้วเนาะ อืม ก็อยู่กับความ เจ็บช้ำ อยู่กับความรู้สึกผิดอยู่นะครับ อืม อยู่กับความรู้สึกผิด อืม ถึงแม้ว่ามีความหวังจะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ แต่ว่า หมายความว่าไง เขากำลังคิดถึงคุณในมุมไหน หมายความว่าอะไรครับ ไพ่เซตเนี้ย เขากำลังคิดถึงคุณในมุมมองของ ความรักเนาะ อืม คืออยากจะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน ถามใจตัวเองอยู่ว่าเขารักใคร คุณสำคัญแค่ไหนในความรักนี้ อืม ใจของเขา เหมือนกับปรารถนาที่จะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็อยากจะ เหมือนอยาก เหมือนอยากจะทำให้ เรื่องราวทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะ อืม ยังคงคิดถึงคุณแล้วก็เชื่อมโยงกับคุณเรื่องความรักอยู่ อืม พังทลายลงไปแล้ว แต่ก็คิดถึงอยู่ อยากจะกลับมาฟื้นฟูอยู่ เขากล้าจะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ไหมอะ เขากล้าไหม กล้าจะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ไหม มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาได้ไหมครับจักรวาล หรือว่าไม่มีแล้ว มีโอกาสกลับมาไหม ความรักนี้ ยากอยู่นะครับ คือเขา ติดอยู่กับ มันเป็นความ คือถามว่ามันมีโอกาสไหม มัน ขึ้นอยู่กับ มีใครบางคนในเนี้ยวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าอีกพลังงานหนึ่ง ก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อืม จะได้กลับมาไหม อืม หรือว่าไม่ได้กลับ ยาก มีความทุกข์ใจอยู่ลึกๆในใจ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ยังมีความทุกข์ใจอยู่ หรือว่าเสียใจก็ยังออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ ทุกข์ใจเสียใจ อืม เพราะฉะนั้นแล้วลึกๆแล้วเสียใจ พลังงานของการกลับคืนยังไม่มีเลยนะครับ อืม แล้วก็แปลว่าเลิกกันแล้วใช่ไหม จบแล้วเนาะ ไม่มีโอกาสกลับมาเจอกันแล้วนะ อืม สิ้นสุดกันแล้วเนาะ โอ้ มัน จริงๆมันมีพลังงานของการตัดกันไม่ขาดอยู่เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดยังไม่ขาดอยู่ อาจจะต้องใช้เวลา ก็คือช้าหน่อย อาจจะช้าหน่อยนิดนึง เพียงแต่ว่าเขามีแผนในใจ แต่ว่าตกอยู่ในความเสียใจและความทุกข์เศร้าใจต่างๆ ก็ไม่มีการ ยังไม่มีการขยับอะไรในช่วงนี้ เพียงแต่ว่าจิตใจของคุณทั้งสองคนยังผูกพันและโหยหา ยังคิดถึงอยู่ และมีกรรมต่อกันที่จะต้องกลับมาชดใช้ ตัวคุณเองยังอยากได้เขาอยู่ไหม พลังงานหัวใจของคุณ คุณรู้สึกว่ายังอยากให้เขากลับมาไหม หรือไม่ได้อยาก อืม คุณรู้สึก ผูกพันอยู่ ติดอยู่กับพลังงานบางอย่าง นะครับ เหมือนยังผูกพันกับเขาไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบอาจจะเป็นในเงาเนาะ ความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยโลภโกรธหลงในความรู้สึกที่มันผูกพันในจิตวิญญาณคุณอยู่ นะครับ แล้วคุณก็ไม่ทำอะไรหรอก อืม เพราะคุณคิดว่าความรักครั้งนี้มันจบลูปแล้ว มันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว เพราะว่ามันมี มีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อแล้วอ่ะ อืม มันถูกขังเอาไว้ในพันธะคือหนึ่ง ไม่มีการติดต่อกัน เนาะ บล็อกกัน ไม่โทรหากัน ทุกอย่างจบสิ้น ถามว่าคุณอยากได้เขาไหม คุณก็ผูกพันบางอย่าง มีผูกพันหรือหลงไหลในตัวตนของเขาอยู่ เพียงแต่ว่า ถามว่าอยากได้ไหม ติดปัญหาหลายอย่าง ไม่สามารถที่จะออกจากกรอบชีวิตของตัวเองได้ มันทำให้ คุณและเขามันอยู่กันคนละที่ ถามว่าอยากอยากได้ไหม คุณก็ติดอยู่ในพันธะแห่งความ ความหลง บางอย่างในตัวตนของเขา อืม ถามว่าอยากได้ไหม ก็ มีภาระกดดันหลายๆอย่างรอบๆ รอบๆตัวคุณ รอบๆในชีวิตคุณ มันทำให้ทุกอย่างไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ ไม่สามารถที่จะเปิดลูปของความสัมพันธ์ต่อไปได้ อืม สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดในใจคืออะไร เขาอยากบอกคุณมากที่สุดในใจคืออะไร คิดถึง โอ้ เป็นพลังงานของความคิดถึงอะ คิดถึงมากอะ คิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็คิด คิดว่าคุณคงจะคิดถึงเขาเช่นกัน คุณคือแบบ เหมือนเขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขาอะ อืม แต่เขาได้แต่คิดถึงแล้วเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจ เนาะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ เข้าใจเขา เมตตาเขา ทำดีกับเขา ในที่ผ่านมา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีก็ตาม ความดีของคุณเข้าไปเกาะกินในใจเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าแม้คุณกับเขาเลิกกัน แล้วก็ไม่โทรหากันอะไรก็ตาม ไม่ติดต่อกันอะไรก็ตาม แต่หัวใจของเขา ยังคง คิดถึงคุณเสมอ อืม เขายังคิดถึงคุณเสมอ คุณคือหนึ่งในดวงใจของเขา คุณ คุณคือที่สุดในดวงใจของเขา แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไร ต่อจากนี้ได้ ได้ไปมากกว่านี้แล้ว มันก็คือคุณยังอยู่ในใจเสมอและคิดถึงเสมอ ยังคิดถึงความดีความเมตตาของคุณที่เคยมอบให้ ที่เคยมีให้ ไม่ว่าเขาจะทำผิดอะไรต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คุณก็ไม่เคยที่จะใส่ใจ คุณก็มองข้ามเพื่อให้เขาแบบได้กลับปรับปรุง มาเป็นคนดีและอยู่เคียงข้างเขาเสมอ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่เคียงข้างกันแล้ว เนาะ ทุกอย่างก็จบพังทลายกันไป ก็ได้แต่คิดถึง คิดถึงมากๆ อยากบอกว่าคิดถึงนะจ๊ะ และ แล้วก็คุณก็อยู่ในใจเสมอ นี่คือพลังงานของคนที่เลิกลากันไป นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างนะครับในชีวิต แล้วก็ทำให้เราแบบเหมือนไปต่อด้วยกันไม่ได้เนาะ ตอนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย ยังไม่มี action นะครับ อยากมาแต่ว่า ก็ยังมาไม่ได้นะครับ เอาละใครคิดว่าพลังงานนี้เป็นของคุณเนาะ นะครับ ตอนอยู่นะครับตอนที่อยู่ด้วยกันเนาะก็เป็นช่วงเวลาที่ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันบางคนอาจจะคึกคะนองบางคนอาจจะใช้ชีวิตไปตาม ตามกิเลส ตามเรื่องราวความคิดเห็นของตัวเองโดยอาจจะลืมมองความรู้สึกของคนที่เดินข้างๆเนาะ พอเดินกันไปเดินกันไปวันหนึ่งจากจุดที่อยู่ร่วมกันไปมันก็เริ่มแยกห่างกันไปแล้วสุดท้ายก็ปะทะกันแล้วก็ จากหายกันไป พอจากกันไปความคิดถึงก็เริ่มทำงาน นะครับความคิดถึงเริ่มทำงานความดีก็ทำให้ระลึกถึงเนาะ แต่ว่าความรักมันก็ความดีมันไม่ใช่ความรักอะครับอืม วันนี้ก็คงจะต้อง อยู่กับตัวเองต่างคนต่างอยู่และอยู่กับความเสียดายเนื่องจากอดีตมันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้ นะฮะ ก็คงที่จะต้องเก็บเรื่องราวต่างๆเป็นบทเรียนสอนใจตัวเองถอดบทเรียนว่าถ้าหาก มีโอกาสที่จะกลับมารักกันหรือว่ามีโอกาสที่จะไปเจอความรักใหม่ การเติบโตด้านความรักหรือการเติบโตด้านจิตวิญญาณ แต่ละคนนั้นควรทำอย่างไรเนาะคือที่สุดในการพัฒนาชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับและยังมีลมหายใจบนโลกใบนี้ นะครับก็ จึงอย่าสิ้นหวังนะครับพี่หมอก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับพวกเรานะครับทุกคนนะครับถ้าใครประสงค์จะดูดวงส่วนตัวสามารถทักพี่หมอมาได้นะครับ ช่องทางการ นะครับทักทายกันก็อยู่ที่นะครับหน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คนเดียวที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งฉันไว้ คนเดียว คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ เหงาเกินคำบรรยาย